สหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังวันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวานะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สี เลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สา
ทะเย
สาธุ ถวายภัตตาหาร
อิมานิมยังภันเต
ยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ สปริวารานิ
สะปะริ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ
อ่ะนั่งมืออะไรกันแล้ว ต้องประเคนก็ประเคนไปสิ
ประเคน ประเคนข้าวปลานาอาหารมาตรงนี้ เออ โอ้มีอะไรกินบ้างวันนี้ โอ้อาหารว่างจริงๆไม่มีอะไรเลย โต๊ะเปล่า
พร้อมอ่ะเดี๋ยวจะได้อาราธนาธรรมไหนๆก็มากันวันพระฟังเทศน์ฟังธรรมกันบ้าง ตั้งใจนะ ธัมมาจโรกาธิปติสหัมปติจัตอัญชรีอันทีวรังอายาจทาสันติสัตตาปราชัคคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปาชัง ลืมพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นทิเขปบทเบื้องต้นว่า รักไหนเล่ารักแม่เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงแห่งดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกคา ยามลูกตื่นแม่ขมคมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงคอยดวงตา ยามลูกมาแม่ลดหมดห่วงใย ขอให้เรารักแม่นับแต่นี้ ยังจะดีกว่ารักแม่ยามแก่เฒ่า ให้เพิ่งได้ประจักษ์รักของเรา ดีกว่าเฝ้าทำบุญให้เมื่อวายชน ก็ตามที่อาตมาได้เทศนาไป บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว เอวังมีด้วยประการฉะนี้
สา
ญาติโยมกรวดน้ำรับพร อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปะระนะโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ทานาสีเลสาเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
กราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นิมนต์กลับวัดได้แล้ว
ก็อยู่วัดจะกลับไปไหนล่ะ